สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแอบดู แมวกับคนนอนหลับกัน คู่ซีสองคนนี้ หลับเพราะว่าอีกหนึ่งตัวนี่หนีเที่ยวตอนกลางคืนค่ะ กลางคืนไม่หลับไม่นอนเนาะ และอีกหนึ่งคนนี่นอนดึกค่ะ ชอบคุยถามแม่ทั้งคืนกว่าจะหลับได้ ตื่นเช้าก็เลยง่วง สภาพเป็นอย่างเงี้ย แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ เตรียมจะไปโรงเรียนแล้วแต่ว่า งีบต่อ แม่ก็เลยเอา โทรศัพท์มาแอบถ่ายวิดีโอดูค่ะ เอาไว้ให้ดูทีหลัง สองคนนี้เขารักกันนะคะ เห็นไหม เขามานอนนอนก็นอนใกล้กัน แต่ชอบเล่นกันแรงๆอ่ะ หยอกกันแรงๆ ระหว่างพี่ปุยฝ้ายแล้วก็มีนะคะ ปามี่จะอยู่กับพี่ปุยฝ้ายได้นานกว่าอยู่กับมี ทั้งที่มีนี่ทนุถนอมเขามากเลย แต่เขาจะชอบพี่ปุยฝ้ายมากกว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกัน รัศมี ใจดีของเด็กมั้ง นี่จะเหาะและ แอบดูท่านอน อันนี้แผลเกิดจากการหนีเที่ยว นี่เที่ยวได้แผลมาหนึ่ง สองแผล แผลหนึ่งหายละ ตอนนี้ก็กำลังฝันว่าเป็น super cat กำลังเหาะ ไปกู้โลกอยู่ ปามี่นี่เป็นแมวนิสัยดีว่างั้นเถอะ เขาก็รู้ภาษาเนาะ ฉี่อึเป็นที่ เพราะว่าสอนมาตั้งแต่เด็กๆเขาก็จะฉี่เป็นที่เป็นทาง กำลังนอนฝัน จะไปกอบกู้โลกกัน แมวคุณแม่นะคะกำลังตั้งท้อง น่าจะใกล้คลอดแล้วแหละ กำลังตั้งท้อง ท้องที่แล้วออกมา4ตัว 4ตัวแยกบ้านไปละ นี่ ถ้าใครที่เลี้ยงแมวนะคะ จะรู้ นี่น่ารักน่าชังท่านี้น่าเอ็นดู ถ้านอนแมวจะน่าเอ็นดูมากๆ ถ้าสฟริงที่เขานั่ง อันนี้แม่ไม่ได้ถ่ายมาเนาะ ถ่ายไม่ทันเมื่อวาน ทำคลิปรีบๆวันหลังเขานอนท่าสฟริงแม่ก็จะถ่ายให้ดู ปามี่นั่งน่ารักมากเลย ตาแป้ว เป็นแมวที่ตาใสแป้ว ไม่ค่อยงอแง ไม่ค่อยร้อง ร้องเฉพาะเวลาหิวอาหาร ก็จะมาร้องเรียก เมียวเมียว อันนี้แม่มีแกล้งเรียกแล้วก็ตื่นลืมตามางัวเงีย แล้วก็นอนต่อ นอนอย่างมีความสุขบนที่นอนของเรา <laughs> ท่านี้เหมือนกับกำลังจะชกมวย กำลังจะชกมวยกับใครนี่ ฝันหรือเปล่าเนี่ย กระดิกหางดิ๊กดิ๊ก แผลให้แผลหายไวๆ อยู่เหยียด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  บิดขี้เกียจ พอมีมาทำงานแล้วก็ต้องออกจากห้อง เพราะว่ากลัวเขาไปอื้อไม่ได้ เดี๋ยวจะอื้อใส่ที่นอน ก็ออกจากห้องนอนให้เขามานอนข้างนอกในห้องโถงแทน ปามี่น่ารักมาก จะอื้อเป็นที่เป็นทาง นอกจากจะปิดประตูไว้แล้วเขาไม่สามารถออกมาได้ เขาก็จะอื้อในบ้าน นั้นเราต้องเปิดประตูไว้ให้เขามาทำธุระตอนเช้าทุกวัน เขาก็จะเข้าบ้านไป เรียกแม่ให้เทอาหารให้ ปามี่กินอาหารเม็ดค่ะ กินอาหารเม็ดแล้วก็ อาหารแบบ เหมือนคนเรากินบ้าง แต่จะเน้นให้เป็นอาหารเม็ด เพราะว่าอึน้องจะไม่เหม็น กลิ่นไม่เหม็นมาก ตอนนี้ค่ะลอยเคว้งคว้างอยู่บนอากาศแล้ว เหยียดเต็มที่เลยเนาะลูก นี่นอนหนุนแขนตัวเอง หนุนแขนตัวเองฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Puyfay Family ด้วยนะคะ